รอครับโอเคสวัสดีครับผมนาย Nichchan Prakhunt นะครับแล้วก็นายฉัตรชัย ปลูกชาลีนะครับเออนักศึกษาวิศวกรรมสารสนเทศนะครับวันนี้จะมาอธิบาย lab ที่เราทำครับคือ lab ที่รวมครับเออ ก็ตอนนี้ครับ ที่ผมที่ผมเลือกเซนเซอร์ครับจะมีสองเซนเซอร์ก็คือว่าอัลตราโซนิกครับอัลตราโซนิกตัวนี้ครับจะ ปล่อยสัญสัญญาณเสียงออกไปครับแล้วก็กระทบ กับสิ่งกีดขวางแล้วก็มันจะสะท้อนกลับมาครับว่าวัดรัดวัดระยะทางเป็นเท่าไหร่ผมวัดระยะทางเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรครับแล้วส่วนตัวอีกตัวหนึ่งก็คือว่าตัว I square C I square C เนี่ยเป็นแบบว่าตัวเซนเซอร์ที่ ทำหน้าที่จัด วัดอุณหภูมินะครับอ่าเรามาเริ่มลองกันเลยครับก็คือผมจะให้ตัวนี้ครับ ให้ตัว Serial Display เนี่ยมันโชว์ข้างบนโชว์ระยะทางที่เรา จับได้อ่าแล้วก็ข้างล่างเป็น ตัววัดอุณหภูมินะครับนะครับค่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับสังเกตไหมฮะ อ่าผมลองเอามืออย่างนี้อ่าค่ามันจะเป็นสอง อ่าผมเอาออกไปปุ๊บอ่าออกไป อ่าเป็นหกอ่าผมเอาขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนอ่าระยะทางมันก็จะเพิ่มขึ้นครับแล้วส่วนอุณหภูมิก็เท่าเดิมครับอันนี้ตัววัดอุณหภูมิก็กลุ่มของข้าพเจ้าจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ